นะครับตอนนี้อยู่ที่ดอยอินทนนท์ นะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวนะเขาสามารถจะเลี้ยงปลามันไม่ใช่ปลาแซลมอนหรอกมันเป็นปลาเทรานะครับเขาเรียกว่า คือถ้าในห้างเนี่ยสังเกตไหมว่าเขาจะเขียนป้ายว่าแซลมอนเทรา แต่ว่าจริงๆอ่ะมันคือปลาเทรานะ คือรสชาติอ่ะมันจะเหมือนกับปลาแซลมอนเลยเนื้ออะไรเงี้ยมันจะเหมือนกันแต่ว่าแซลมอนจริงๆมันจะเป็นปลาน้ำเค็มใช่ไหม แต่เนี่ยมันจะเป็นปลาน้ำจืดนะครับมันสามารถเลี้ยงในน้ำจืดได้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเขาเลี้ยงกันยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์วิจัยประมงของดอยอินทนนท์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปลาเทราหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวไปดู อันนี้น่าจะเป็นลูกปลาเรนโบว์เทรานะมันจะอยู่ในบ่อนะครับเป็นนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาเทรารุ่นแรก สร้างเมื่อปี16นะ คือ หน้าตาปลาเทรามาดูกันดีกว่ามันเป็นยังไง อันนี้มันลูกมันอะลูกมันตัวเล็กๆเลยอะ วิ่งกันเป็นกลุ่มๆเลย นี่มานี่แล้วมานี่แล้วกลุ่มใหญ่เลย เห็นไหมเห็นหน้าตาไหม อันนี้เป็นปลาที่เขาเรียกว่าปลาเทราแซลมอนเทรานะครับแต่จริงๆมันจะชื่อว่าปลาเรนโบว์เทรา รุ่นแรกนะครับถูกปล่อยแล้วก็เขาเดินน้ำมาจากบนเขานะครับ แล้วเขาก็มาปล่อยไว้ในบ่อนี้ อันนี้เป็นปลาลูกปลาน่าจะเป็นเลี้ยงแบบเหมือนอนุบาลมันหรือเปล่าแบบนี้นะ ไว้ข้างล่างนี้ นะครับแล้วก็ คือพอตัวเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นมา ด้านบน นี่ไง ตัวมัน นี่ใครเห็นบ้างฮะ แซลมอนน้ำจืด บ้านเราก็เรียกแซลมอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปลาที่อยู่ในห้างอ่ะที่เรากินกันนะครับ มันก็เป็นปลาเทรานี่แหละไม่ใช่ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์อะไรหรอก นะพูดให้มันดูดีไปงั้นแต่ว่าถามว่านอร์เวย์แท้ก็มีนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าแยกไม่ออกหรอกคือคนที่เขา กินปลาแซลมอนจริงๆจังๆนะครับเขาก็บอกว่า ปลาเรนโบว์เทรากับแซลมอนจริงๆเนี่ยมันแยกไม่ออกเลยนะครับกับรสชาตินะ แต่ว่า เขาอาจจะมีวิธีดูของเขานั่นแหละแต่ถ้า คนกินธรรมดาอย่างเราเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเรากินอะไรเข้าไปเรากินปลาอะไรเข้าไป นี่ตัวมันเลยนี่ผมเห็นแล้วนี่น้ำจืดนะครับไม่ใช่น้ำเค็มนะ เลี้ยงน้ำจืดนะแต่น้ำเย็นมากครับน้ำลงมาจากดอยเลยนี่ คือมันจะเป็นเหมือน แม่นเป็นน้ำที่ ไหลลงมาจากบนยอดดอยอินทนนท์นะมันจะเย็นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำไหลมาอย่างนี้ได้ไหมแล้วเขาก็ จะใช้ปั๊มนะครับสูบขึ้นมาเอามาเลี้ยงปลาเทรา ตัวนี้น่าสงสารจังเลยหางหลุดหางเหมือนโดนกัดเลย ก็มีบ่อน่าจะหลายบ่อเลยแหละ แต่ว่าเขาเลี้ยงไม่ได้เต็มทุกบ่อหรอกผมว่าเขาก็อันนี้คืออนุบาลไว้ อันนี้คือน่าจะเป็นบ่ออนุบาลไว้แล้วก็พอโตมาก็เริ่มมาคัดนะครับคัดใส่บ่อ อันนี้มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เดนทิ้งออกนะครับเดนทิ้งตรงนี้ สูบน้ำจาก ปลายตรงนู้น แล้วก็มา ปล่อยน้ำออกตรงนี้ นี่ไงครับ ผลิตภัณฑ์จากปลาเทราท์สายรุ้งนะ ก็คือ เนี่ยครับมันจะเป็นไข่เห็นว่ามีไข่ด้วย เลดคาเวียเห็นเปล่า มีผลิตภัณฑ์ไข่นะครับแล้วก็ปลาเทราสดปลาเทราสดก็คือแซลมอนที่เรากินนั่นแหละ แซลมอนปลอม แล้วก็ปลาเทราลมควัน นะครับแล้วก็ปลาเทราลมควันเย็นเป็นยังไงวะ ซาดปลาเทรา อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะ อันนี้บ่อ เนี่ยครับ ก็คือเขาเอาน้ำ เอาปั๊มนะครับปั๊มน้ำใส่ เอาน้ำขึ้นมาเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนปลาสเตอร์เจียนก็จะตัว หน้าตาน่ากลัวน่ากลัวหน่อย นะครับเนี่ยนะเป็นเงาเงาดำๆอยู่ในน้ำนะ เนี่ยนะครับตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่จริงๆเนี่ยดูตัวใหญ่มากเลยดู เฮ้ยตัวนี้เผือกเหรอ ตัวนี้สีขาวเลยอะ สวยเลย